โรงเรียนแสวงหาวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอแสวงหา ตามโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล ภายใต้นโยบาย ใส่ใจ Active Learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง โดยการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและสังคมในยุคปัจจุบัน โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนมีศักยภาพที่เป็นเลิศ โดยการคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล โรงเรียนจึงส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่พัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ และทักษะอย่างต่อเนื่อง ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนแสวงหาวิทยาคม จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยครูทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ กระตุ้นให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น มีวิธีการที่หลากหลายมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น การเรียนรู้แบบ Project Based Learning Problem Based Learning การเรียนรู้แบบร่วมมือ และการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีในการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ โรงเรียนแสวงหาวิทยาคม ได้มีการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพส ไฟว์ Step ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์ และสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งบูรณาการความรู้กับการประยุกต์ใช้ในบริบทจริง โรงเรียนแสวงหาวิทยาคม มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข